สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงการทำนายไพ่นะคะ วันนี้เราจะมา ถ่าย ทำนายหรือเลือกไพ่ในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ มีไพ่ให้เลือกอยู่สองใบนะคะ ใบที่หนึ่งและใบที่สอง ให้คุณทำการเลือกไพ่ใบที่คุณชอบนะคะ แล้วมาดูคำทำนายของไพ่แต่ละใบ ในหัวข้อ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ในเวลานี้ สวัสดีค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่ ใครกันนะที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะสำหรับ คุณที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่ง ออกมาแล้วค่ะ ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เรามาดูกันค่ะ ใครเอ่ยกำลังคิดถึงคุณอยู่ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่ ใบที่หนึ่ง เขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครกัน ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืม คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่ ใบที่หนึ่งนะคะ เรามาดูกันค่ะ อืม คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เป็นใครเอ่ย เขาเป็นใคร คนนั้นเป็นใคร คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ในไพ่กองที่หนึ่งนะคะ กำลังจะมีการติดต่อมาถึงคุณในเร็วๆนี้ค่ะ เขาคนนั้นนะคะ เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงผิวคล้ำร่างสูง อาจมาจากต่างแดนนะคะ ต่างความเชื่อ มีความทะเยอทะยานนะคะ เป็นคนที่ มีความรัก นะคะ คิดถึงส่งมาให้กับคุณนะคะ ตอนนี้เขากำลังมีความรู้สึกวิตกกังวลนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะคะ เขาจริงจังมากเลยนะคะ ในการที่ จะ ติดต่อมาหาคุณในเร็วๆวันนี้ และแน่นอนคนกองที่หนึ่งนะคะ จะได้รับการส่งข่าวถึงคุณในเร็วๆวันนี้ค่ะ คนที่กำลังคิดถึงคุณ ก็ กำลังคิดที่จะ ติดต่อมาถึงคุณด้วยนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่งค่ะ และ ไม่ว่าเขาจะเป็น เขาหรือจะเป็นเธอคนนั้นนะคะ ก็กำลังจะคิดหาช่องทางนะคะ คิดหาจังหวะ คิดหาโอกาสในการที่จะส่งข่าวถึงคุณ ในเร็วๆวันนี้ค่ะ และนี่ก็คือไพ่ของคนที่เลือกใบที่หนึ่งนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามช่องถ้าคุณถูกใจนะคะ และต้องการที่จะดูคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ สำหรับคุณที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ กองที่สองนะคะ สำหรับในหัวข้อที่ว่า ใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะว่าใครกันที่กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใครหนอที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใคร ไพ่สักหกใบนะคะ ค่ะ ไพ่หกใบ ไพ่ออกมาแล้วนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองในหัวข้อที่ว่าใครกำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ใครกัน กำลังคิดถึงคุณอยู่นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สำหรับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คนที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย คนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือทางคนคนนี้นะคะ ที่กำลังคิดถึงคุณอยู่เนี่ย อาจจะสลับกันก็ได้ หรือคุณทั้งคู่ก็ได้ เกิดจากการอธิษฐานถึงกันและกันนะคะ อ่า ตัวนี้เนี่ย อาจเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่เป็นสตรีนี่อาจจะมีการตั้งครรภ์นะ อาจจะมีการตั้งครรภ์ อ่า แล้วก็คิดถึงนะคะ คิดถึงคนที่ เอ่อ เป็น เป็นแฟนตัวเองนั่นแหละนะคะ ตัวนี้นะคะ คนที่กำลังคิดถึง อยู่ กำลังคิดถึงคุณอยู่ ก็คือคู่รักของคุณนะคะ อาจจะมีการคิดถึงเรื่องการตกลง การสัญญานะคะ การ เอ่อ เหมือนกับว่า คล้ายกับว่าตอนนี้เนี่ยคุณกำลังคิดจะลงทุนร่วมใช้ชีวิต เอ่อ เรื่อง การเป็นครอบครัว หรือ ลงหลักปักฐานอะไรบางอย่าง ระหว่างกันและกันก็ได้ ไพ่กองนี้นะคะ จะเน้นไปในทางเรื่องของความรักนะคะ เป็นการคิดถึงกันของคู่รักของคนรักนะคะ เป็นไพ่ที่ เอ่อ เกิดจาก ความ ตั้งใจการอธิษฐานนะคะ การอธิษฐานถึง นะคะ ของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง หรือของทั้งคู่ก็ได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักนะคะ อืม หมายถึงการแต่งงานก็ได้ หรือ การ การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง คือหมายถึงเพศหญิงนะคะ อาจจะตั้งครรภ์นะ หรือการคิดที่จะมีบุตรนะคะ หรือการคิดที่จะแต่งงานลงหลักปักฐาน นี่เป็น ไพ่ที่ทายออกมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักของคนรักของคู่รักนะคะ และคนที่คิดถึงคุณอยู่ก็คือคนรักของคุณนั่นแหละค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สอง ค่ะ ไพ่กองที่สองก็ออกมาในลักษณะนี้ ถ้าสนใจก็อย่าลืมกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ติดตามชมคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ